ก็ลงมาหอดไม้แล้วครับผม มาเบิ่งพันต้อมครับหอดไม้ปลาไหลเฮาใส่ไว้เมื่อวางแรงนี่ครับผมไปได้พันคือบ่ฮะครับมีรุ่นครับพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นครับผมโอ้ยครับหาเบิ่งพันต้อมมาได้อยู่ครับผมปลาคือเขาเลยเสียพัน
มันออกมาข้างนอกครับ
ฮะมันโผล่มาข้างนอกบ่ครับโอ้ตกสางตกตกตกหนองครับลุยครับลุยครับเล่งมือครับเล่งมือครับคนเสียตัวครับ <laughs> มันหมานครับโอ้ตัวนี้แม่ดินดินดาวเลยถอยขยับออกไปจากไหนหุ่นขยับออกไปอีกกล้องไม่เห็นครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับสวัสดีครับมื้อนี้วันศุกร์ครับวันศุกร์วันที่สามพฤษภาคมสองห้าหกห้าครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับพานต้อมคนเดิมครับสิพามาเบิ้งเบ็ดปลาไหลเป็นแบบพันครับตอนนี้อ่าก็สิสี่ห้าสี่หกโมงแรงแล้วครับพี่น้องครับไก่ย่างว่างจากให้จากหน้าแล้วก็มาลงมาใส่เบ็ดปลาไหลครับมายามเบ็ดปลาไหลน้ำครับผมดึงเลยปะ
คือดังปุดๆนี่เห็นแตะหัว
โอ้โหออกมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยเสียจ่าจ่าจ่าครับตัวแรกแหกหมันครับผมโอ้มันหมันครับมันหมันย้อนแสงครับย้อนแสงครับนี่ครับมันหมันนะครับตัวแรกครับผมครับเอาไงครับพี่พันใส่ไปหาอยู่หากินแบบวิถีสานคนบ้านนอกครับมันฝากติดตามน้ำเด้อครับช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับช่องใหม่เด้อครับพี่น้องครับผมเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผมครับสวัสดีครับผมช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้สิพามาหาใส่เบ็ดเอียนครับใส่เบ็ดปลาไหลครับอยู่กับพานต้อมครับพานต้อมใส่เบ็ดอยู่ข้างหลังอยู่ครับเบ็ดปลาไหลครับกับมื้อนี้วันที่สามวันที่สามมิถุนายนสองห้าหกห้าครับผมกับเวลากับสิบหกโมงแลงครับก็ว่างจากให้จากนั้นแหละก็มาหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานเนาะครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมว่าสิมีตัวบ่ครับว่าแรงนี่ครับผมเดี๋ยวใส่เป็นตัวอย่างจากหลังสองหลังครับแล้วก็ยังลงมายามเนาะพี่น้องครับผมไปครับพี่น้องครับผมก็อยู่ทงอยู่ทากับพานต้อมคนเดิมครับพานต้อมครับผม
ครับ
ครับเมื่อนี้สีผ้ามาใส่เบ็ดปลาไหลกับพานต้อมครับช่วงหกโมงแรงครับแรงนี่ครับหกโมงแรงก็สิได้ยามช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะพานเนาะครับนี่หลังแรกครับพอแล้วครับนี่ครับหูปลาไหลครับน้ำมันขึ้นตัวอยู่นี่อยู่หนองนี่ครับครับนี่อยู่หนองครับน้ำมันขึ้นครับนี่ครับฝนตกบ่เศร้าจักเทื่อครับผมครับหาอยู่หากินแบบวิถีสานคนบ้านนอกครับผมเนี่ยเขียดจับไว้เมื่อคืนครับนี่เขียดเอ่อหมู่บ้านเฮานี่แหละครับผมเดี๋ยวใส่เป็นตัวอย่างจักสองหลังครับเดี๋ยวจังลงมายามครับเทื่อเดียวเด้อครับพี่น้องครับผมว่าสิมีตัวบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับบรรยากาศจังซี่ก็น่าสิมีอยู่พันเนาะเพราะว่าฝนหดจะอันหยุดตกไปว่าไงครับบางแรงนี่จักหน่อยนี่ครับ
น้ำกระบกนิดหน่อย
เมียนครับผม
คืออยู่ครับมัน
จังได้ก็ฝากช่องใหม่น้ำนะครับผมช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผมครับเว่าดูไลกับพี่น้องเบิ่งกันสิรำคาญบ่ครับ ก็สิเว้าดูเนี่ยครับเพราะว่าช่องใหม่ครับพี่น้องครับ
นี่หลังหนึ่งครับนั่นหลังหนึ่งครับ
ครับใส่ระเบิดอีกหลังหนึ่ง
แม่นครับ
ครับอีกหลังหนึ่งข้างหลังนี่ครับผม ครับเป็นตัวอย่างเนาะครับพี่น้อง ใส่ละพัน นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับเป็นสองหลังครับผมนี่ ครับหูสองแล้วครับผมไปเดี๋ยวจังลงมายามกันครับว่าเดี๋ยวใส่แล้วแล้ววันสิมีตัวบ่ครับ ใส่เป็นตัวอย่างหลังหนึ่งแล้วสองหลังแล้วก็ สิตัดไปเลยครับสิตัดเลยถ่าลงมายามเลยครับเพราะพอดีมันสียาวครับเพราะว่าเบ็ดมือนี่ก็เบ็ดปลาไหลเพิ่นผ่านต้อมนี่ก็ยี่สิบหลังครับผม ครับนี่ครับอยู่หน้าครับนี่ หน้าพ่ออีกครับฟังเพิ่นก็จะเป็นเขาหน้าปังเพิ่นครับอันนี้ให้น้องเพิ่นไม่ได้เฮ็ดเฮ็ดดอกนี่ น้ำมันท่วมครับ ไปเดี๋ยวจะลงมายามครับพี่น้องน้ำพันเนาะ ครับก็ พานต้อมใส่เบ็ดปลาไหลมาพอหั่งนกครับผมพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับผม ผมถ่ายให้เบิ่งซื่อว่ามันเป็นไข่อย่างครับนี่ครับ ไข่นกขาวๆอยู่นะครับผม นี่กอกอโทบนี่แหละ ไข่หั่งนกครับผมวิถีอีสานครับผม ครับธรรมชาติสร้างสรรค์ครับผม ไปครับไปใส่เบ็ดปลาไหลต่อครับผมพี่น้องจะค่ำแล้ว ได้เวลาแล้วประมาณเกือบตอนนี้เกือบหกโมงอ่าสิบแปดนาฬิกา เกือบ ทุ่มนะครับสามสิบนาทีแต่ว่ามันยังอ่ายังมาคำบันไดครับผม นี่ครับ ไปยังไปหาพันตอมนะครับครับ จากนู้นมายางพันนอกครับผม เรื่องนี้สิมีตัวพี่น้องเบิ่งบ่เนาะครับผมว่าคือครับพี่น้องผมใส่เบิ่งแล้วกับพันต้อมนี่บ่มีผาดจ้าๆอันมาพัน จ้าๆเสียแรงนี่ครับผม ครับตอนใส่ก็สิแจ้งนี่แหละครับมันมันใส่ตอนค่ำแล้ว ตอนยามก็สิค่ำนะครับจะประมาณทุ่มสองทุ่มสิลงมายามครับผม ครับ ไปพี่น้องจะลงมายามครับ พุ่นพันทิมวันปุ๋ยถ่ายอยู่เทิงพุ่นน่ะ เพิ่นไปเอาไม้ออกเด้ครับ พันทิมในมือมือเหล็กครับมือไอ้ มือเพิ่นไปคำกำมีดบาดมือครับพันทิมเพิ่นหัวแต่เอาไม้ออกเป็นบ่พัน
แม่นครับตัดใหม่ไม้ใหม่
ไป
มาลองวันคุยกัน
ไปครับพี่น้องจากน้องมายามครับ หลังจากใส่เบ็ดมาแล้วครับมาเบิ่งพันพันทิมครับผม พันทิมมาแล้วหว่านปุ๋ยอยู่ครับ ไล่พ่อสว่างแล้วหาครับผมเดี๋ยว หว่านปุ๋ยแล้วจึงลงไปยามครับขึ้นมาเมื่อกี้นี่กับพันต้อมครับใส่เบ็ดปลาไหลไปโอ้ยสิยามยามยามมาทุ่มพัน
ประมาณสองทุ่มครับ
สองทุ่มเนาะครับจังมีโตครับเพิ่นว่าที่เด็ดแท้ครับผมเดี๋ยวถ่าพันทิมน้ำไปน้ำกันครับผม เพิ่นหว่านปุ๋ยเขาอยู่ครับผม อ๋อเขางามครับปลัดสียาแล้วเนาะ ทางขึ้นเลยครับอันนี้ว่านปุ๋ยมันเขียวครับนี่ ยาฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับโอ้เขาท่าเขาท่าปะนี้ ครับ ขันน้ำบ่ท่วมมันก็ได้หมันเลยนะพัดเนาะ อืม ครับยาจะน้ำมันท่วมครับ
ตัวน้ำไม้ดอกอันนี้
อันนี้ก็
อันนี้มันรอบสอง
อืม
ตัวน้ำขึ้นมา
น้าปังรอบสองนะครับผม นี่ ขันน้ำบ่ท่วมก็ ก็สุดยอดครับถ้าน้ำบ่ท่วมก็ได้สิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ครับผม โอ้พันทีมเซเมียเลยพันคิวคิวปุ๋ยไหมไอ้ผสมปุ๋ยมันเสาเนี่ยคิวท่านคิวไอ้ปุ๋ยชีวภาพไหม
ชอบสีเหลืองบ่
เออสอบสีเขียวผสมกับยูเรียเนาะ นี่ครับ อันนี้พัดไต้ไล่นาพ่ออีกพ่อสว่างละหาครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวซอยพันทิมวันปุ๋ยแล้วจังลงไปยามเบ็ดปลาไหลครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มครับสองทุ่มพอดีครับพี่น้องผมจะขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ไป ก็ลงมาหอดไม้แล้วครับผม มาเบิ่งพันต้อมครับหอดไม้ปลาไหลเขาใส่ไว้เมื่อวางแรงนี่ครับผม ไปได้พันคือบ่
ได้อยู่ครับ
ฮะ
ได้อยู่
ครับมีรุ่นครับพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นครับผม โอ้ยครับ ถาเบิ่งพันต้อมมาได้อยู่ครับผมปลาคือเขาเลือกเสียพัน
มันออกมาข้างนอกครับ
ฮะมันโผล่มาข้างนอกบ่ครับ เออครับถารุ่นครับตัวใหญ่บ่ครับพี่น้องครับผม ถาเบิ่งพันต้อมรุ่นครับฝนตกครับฝนตกครับนี่ ฝนตกพอดีเลยครับพี่น้องครับผม ไปได้พัน
ได้อยู่ครับบ่ดินเด้
หลุดสนอยบ่บุดินเลยบ่
บัว
ตัวใหญ่บ่
ตกงามเลยครับ
โอ้ตัวงามอยู่ครับ มันฟูออกมาข้างนอกเลยบ่พัน
แม่นครับที่โฮนครับ
ถารุ่นเนอะครับพี่น้องครับถารุ่นน้ำเบิ่งโตน้ำกันครับว่าว่าสิ โตงามปานใดครับปลาไหลครับปลาไหล อ่าที่ หนองนาครับ หมายธรรมชาติครับอุ้ยออกมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยมันหมานมันหมานโอ้ครับนี่ครับ ตัวสองกันนี่พันเนาะ
แม่นครับ
เมื่อไหร่ครับก้อนหัวคำลงลงมากินตัวหนึ่งครับผม ครับแง่งไม่ใช่แหละแง่ง
นี่ครับ
โอ้มันหมานมันหมานครับมันหมานครับโอ้ฝนตกฝนตก ครับพี่น้องโอ้โอ้ตกตกหลุมโอ้ ตายตาย โอ้หลุมหลุมโอ้นั่น ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับมีตัวครับพี่น้องโอ้ครับโอ้กินแต่ตัวนั่นตัวบ้าน
แม่น
อืม อ่ากินจะเท้าใส่แล้วนะ
ตัวหูมันใหญ่
ครับเบิ่งพี่น้องครับเอียนครับ เอียนเอียนรอบหัวค่ำครับผม ครับ มันหมานครับมันหมานครับ เอาใส่ไง สุดยอดครับสุดยอดครับ เอาเอาจังเอาเอาไว้นี่ก่อนยามต่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บนตก
อืม เดี๋ยวพันที่มันมันจะเสียบ พันทิมไตเขียดอยู่ เอาเงี้ยไว้อยู่พัน
บ่ครับ
มีน้ำพันทิม เดี๋ยวยามเนี่ยจังไม่เสียบก็ได้
เดี๋ยว ของขวดไปก่อน
แค่ยัง ข้องกระป๋องไว้
เนี่ยมันสิปากคาอยู่พอ
ไปพยายามหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม ฝนตกน้ำครับ ถ่ายทำยากครับผม หาอยู่หากิน คล่องขนาดครับช่วงนี้บ่ได้ใส่เบ็ดปลาไหลโดนเติบแล้วครับ ใส่เต็ด เบ็ดหวกเบ็ดเหยื่อใส่เดือน แล้วก็ เหยื่อเขียดครับไปไหนพันดึงอีกแล้วบ่
ดึงอยู่ครับจักสิไปไสแล้ว
พันไปทางไหนไหนเต้มึงไหนมึงเอาดึงตึงหลีมัน ฟงออกมาข้างนอกอีกแล้วบ่ ถารุ่นครับมีตัวบ่ครับพี่น้อง
ดินบ่
บินบ่
จบก่อนครับ
โอ้มันควมพันดีดูว่ามัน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 นี่เนาะ มันพัน
อืม ปลาไหลมันเริ่มลงแล้วครับ
ปลาไหลมันเริ่มลงครับ ขวดแล้วครับพันต่อมขวดแล้วครับผม
สู้สู้
สูบ่ ใส่คำใหญ่เพิ่นบ่เนี่ย
อยู่ได้แล้ว
นี่เนี่ยโอ้ยมีตัวอยู่โอ้ยมันหมานมันหมานโอ้ยมันควมพันต่อมไปเรียวะครับนี่ครับ แต้มมาแล้วมาแล้วพันทิมมาเบิ่งหมันแล้วหมันแล้ว ครับมีตัวครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ ยกโป้ครับยกโป้เลยครับ
บ่ใหญ่ปานใดครับ
โอ้โหนี่ละตัวเนี่ยต้มส้ม ต้มเป็ดปลาไหล อ๊าด บ่ใส่โดนไหมไม่สิตายป่ะพัน
มันตายครับ
ฮะ
มันเกี่ยว
โอ้แสดงแสดงมันจิตจะโดนแต่เขาเขามาใส่คนตัวนี้
แม่น
แต่หัวค่ำคนนั้นพี่น้องครับ เตรียมสองเตรียมสองแล้วครับเตรียมสองแล้ว เออเตรียมสามแล้ว นี่ ไดเป็นไดครับ หาอยู่หากินครับฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งน้ำเด้อครับผม ครับ ผ่านทีมไต่เขียดลงมาแล้วครับผม ยามก่อนยังไม่เสียบ ครับ เอาให้พันทีมถือกันเลย โอ้มันมาครับพี่น้องพี่น้องโอ้ลงมาลงมาก็ถือเลยสองหลังแรกเลย ครับอยู่กับพานทีมแล้วก็ พานต้อมนะครับผมอยู่กับพานทีมพานต้อมครับ ครับอุปกรณ์เพียบครับซูมกันมานะมันบ่ <laughs> ไป ครับ ไปพานทีมย่างก่อน ย่างก่อนครับ โอ้ สองหลังแรกก็นำเลยครับพี่น้องครับ ไปไหนพัน
ติดด้วย
มีนุ่มปะใส่นุ่ครับพันต้องบอกว่าหลังสามมีถืออยู่ได้แล้วโอ้ยถือสงสารเลยมาอยู่นี่พัน ครับนี่ครับ
มันตึงอยู่หัวถึงอยู่
มันตึงวะ ครับมันตึงครับยัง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 ไม่มีตัวครับมันตึงอยู่ครับพันต้อมว่า โอ้ อย่าว่าถืออีกเด้อว่าถือของมันเลยนี่ ครับหาอยู่หากินแบบวิธีอีสานคนบ้านนอกเขาเย้าวะ
เอาเงาสายหลีด
สายเลียดสายเลียดผู้ใด
สายหลีดเบาหมูครับ
สายเลียดบางหมงครับโอ้สุดยอดครับสุดยอด มีตัวปะมีอีกแล้วครับมีตัวอีกแล้วโอ้ยสามแต้ม ป๊าด
ตายหมดเลย
ไอ้บอกหนาสิลงมายามแต่พุ่นแล้วฝนตกเนาะ
อากาศเย็น
แม่น
มันออกจากหูเลย
ป๊าดครับ นี่สามแต้มแล้วครับผม สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว โอ้มัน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 ครับมันมันโอ้
ระวังเลยเลิกยัง
มันมันแล้วไปไปต่อ พัดปองสามนำเลยนี่สามปองครับ สามแต้มแล้วครับผมเฮ้ยใส่หูแล้วหูแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดู
นี่แหละมองกระสอบ
ใส่ใส่ กองก้นเลยบ่ออกมาบ่
นี่แล้ว บัว
ครับกองก้นนี่ครับนี่ครับหลังนี่ครับผมโอ้
เบิ่งก่อน
หารุ่นครับหารุ่นครับพี่น้องครับ
หลังนั่นเป็น
โอ้
หลังนั่นก็แม่น
ครับถ่ายพันต้อมจัดการครับเมียนมันครับเมียนครับ ปลาไหลนี่มันเจาะหูน้ำครับหูน้ำน้ำน้ำหน้ากระแทกหน้าหัวครับ โอ้หลุดเฮ้ยออกแล้ว <laughs> นึกว่าหลุดได้โอ้ยครับป๊าด
ตายตายเบิดเลย
โอ้มันกินมันกินในพุ่นเดียว แต่เขาใส่ในหัวคำพุ่นน่ะ แต่ลงมาใส่เทแรกครับพี่น้องครับ โอ
ตอนผสมหู
้ ตาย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 สุดยอดสุดยอดมัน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 ยกโป้ยกโป้สองคนเลยโอ้ยยอดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กันด้วยกัน
ผ่านผ่าน ไป โอ้พันต้มสีหลังดิ สีเต็มเลยพันหาหาเออหาเต็มแล้วพี่น้อง
ปัญหายังกี่รอดครับ
อืม
ติดขีดตกตาครับ
อืม พันต้มว่าถ้าบ่ได้หาตัวเนี่ยว่ากับผมว่าไอ้ปอกผมให้ให้ให้โยนลงสาเลยว่าซั่น ใส่ คือว่า
กองก้น
หลุดบ่หลุดเอาเอาไปถึงก่อน ไประวังเหยียบเหยียบเบียดเด้อทีมพันทีมทั้งหมด ครับไปต่อครับพี่น้องอุ้ยครับมันหมานครับมาครับสองนายพันครับ สองนายพันแห่งบ้านพันขางครับผมพันทีม พันทีมแล้วก็พันต้อมครับผมมื้อนี้
คือเลยครับ
เฮ้
อยู่บ่
คือวะ
อยู่บ่หันหรอครับ
มาอีกแล้วค่อยๆยามค่อยๆยามครับ
ตัวครับ
ฮะ
ดึงแห้งครับ
ดึงแห้งพร้อมครับพันต้อมมาทางไหนจกวะให้พันทีมจกช่วยวะ
มาทางไหน
ทางไหนเหยียบวะเหยียบวะ
บ่บ่มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ ใส่ เบิ่งกันครับเบิ่งกันพี่น้องครับ จะออกมาจากรูครับพันต้อม
เบิ่ง
ตัวใหญ่ป่ะ
อย่าอย่าเหยียบไก่ใช้เหยียบไว้ไก่
เหยียบไปไกล
เนี่ย
ครับ พันทีมยำอยู่ครับให้พันทีมยำอยู่ครับ โอ้ครับ เฮ้ยเหยียบมือบ่คือหวังอื้อ
กัดมือสิจ้ะ ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลบ่
นั่น
ตัวนี้บ่พัน
มันไก่ใช้มันไก่
มาเลยครับมาเลยครับ โอ้ตกสางตกตกตกหนอง ครับลุยครับลุยครับ เล่งมือครับเล่งมือครับฝนเสียตกครับ <laughs> มันหมานครับ โอ้ตัวนี้แม่ดินดินดาวเลยถอย ขยับออกไปจากไหนหุ่นถอยออกไปอีกกล้องไม่เห็นครับ โอ้สุดยอดสุดยอดพัด
หาแล้วครับ
โอ้หาหาหก
หาครับ
ครับโอ้มันหมานมันหมานครับมือนี้
แล้วรอบนี้หาตัวครับ
เออครับรอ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 บที่เปิดคลิปมาเนี่ยได้ได้ตัวหนึ่งครับอันนี้มาเนี่ย รอบค่ำนี่หาตัวแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปนับผลสรุปผลงานกันครับเหลือหลายหลังอยู่เบ็ดครับ โอ้โห ปัดพันต้อม สุดยอดเลยนี่
ตกแล้วไม่ค่อยพลาดนะครับ
โอ้แมนแมนถ้าพันต้อมได้โจกคู่นี่ครับ
ไปครับ
เป็นว่ามือไผ่หู้ปลาไหลสิหมื่นหมื่นรวยครับถ้าทุกคนโจกเข้าไปนี่มีตัวครับพี่น้องครับผม โอ้มันหมันมันหมัน ไปไปตัวพี่ใส่ อีกหลังวะนี่
บ่ครับ ยังเลย
ครับไปพยายามไป โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นครับคนภาคกระได ครับ หาอยู่หากิน นี่ครับอยู่หนอง ครับอยู่หนองเนี่ยอยู่ชีหลงเนี่ยครับ ใส่เบ็ดหวกเบ็ดกบสักซุ่มไปน้ำครับ ใส่เบ็ดหวกเบ็ดปลาคอ ครับหาเบ็ดปลาไหลไปน้ำครับผม เอาเสียบ่
ลงหมองเลย
ลงหมองแล้วครับพันพันลงหมองแล้วครับผม ครับพันลงลงกระป๋องครับพี่น้อง
โอ้ไป
นี่ดิ คือบ่นี่ คือบ่หลังนี่
บ่
ครับเอาไว้เอาไว้มันเศร้า ลงมาเบิ่ง ครับ ครับตามพันสองนายพันไปครับผม คือฝน ฝนตกฟ้าห้องครับลิ้น อยู่นี่ก็ใส่อยู่ดิไม่แม่นบ่
ว่านี่
ฮะ ลงบ่
ผมมันก็ใหญ่อยู่นะ โอ้ยดีอยู่ท่าน
โอ้มันหลีอยู่โอ้โห แย่งหางกระป๋อง
บ่ครับ
ไป ครับ ไปต่อครับพี่น้องโอ้มันยามปิดปลาไหลพวกนี้ มวนมวนครับแต่ก็มันพร้อม แต่ก็ได้ได้ต้มเป็ดพร้อมครับมื้อเช้าครับ
บ่ครับ
ฮะ คือว่า
วันนี้
ครับ นี่แหละครับ วิธีสารคนมันนอกครับ ครับ คนเกินร้อยครับพันต่อมว่า ถ้ายำน้ำแข็งถ้าถ้าไม่ยำน้ำแข็งนี่บ่แม่นบ่พัน
นี่ครับทำยาลุงแจ้งแม่แล้ว
<laughs>
อันนี้
เป็นไง ถึงบ่
เอา
ฮะ คือบ่
เขาเบียดคือขาด
เออแม่นแม่นไอ้ไผ่แม่งถึงอย่างนี้
อิหยังกัด
เสื้อเสื้อบุรุษบ่
บ่
โอ้ หลุด หลุดครับหลุด
หนูกัดบ่
มาสิเป็นหนูกัด ครับเข้าเบ็ดคือขาด นี่นะครับ หาอยู่หากินครับ ขอท่าขอท่า เฮ้ยมันกินจะฟังผุนวะเนาะพัน
มันขามไปให้นาง
เออมันขามขามไปน้ำตื้นครับ ปลาครับผม ยังเหลืออยู่เนาะเบ็ดนี่
เดี๋ยวครับ
ครับยังเหลืออยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อครับผม ช่วงเมื่อกี้ก็เกือบไม่ได้ออกมาถ่ายครับฝนมันตกบนฟ้าเหลื่อม ครับไปครับ ไปพันทิมเห็นปะ
ห้อง
เห็นปะ ครับ อีสานอ่าบ้านมันขางนะครับผม ช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับอีสานบ้านมันขางตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นไง ท่าน
เต็มนี้ครับ อยู่มือว่า
ไม่ถือถือสี่หลังแรกกันบ่
หาหลังมือ
หาหลังแล้วมันบ่
นี่ดูดครับ
อันนี้ดูดครับ
เกี่ยวฉันดูด
เอาไว้ โอ้ประสบความสำเร็จ หาหลังหาตัวแต่ฝั่งนี้บ่ค่อยกินมันเด้ ไม่ไอเสียไปเด้ มึงมึงไม่หักบ่ เทียม <laughs> ไอ้ว่ามันหักด้วย เออไม่หักบ่
อู้ที่เด็ดเนาะ ยำเดียวบ่ได้เสีย
ฮะเห็นบ่ไอ้ซักไว้อยู่ข้างนี่ เห็นบ่ เออไป ครับพยายามฟังคุณต่อครับพี่น้อง โอ้
สองคนไว้ลูกหลังแรก
เห็นปะ เดี๋ยวพัน คือปะ ครับก็ เดี๋ยวให้พันต้อมสังเกตการเบิ่งก่อนครับว่า สีมีดึงมี หยังอีกบ่ครับเฮ้ยสิมานจะหาหลังแรกครับผม <laughs>
มันสิส่งนั่น
สายคือยันยอน บ่ตึงบ่หยัง
สายตึงครับนี่ตัว
ใส่ พันต้อมว่าโอ้สายตึงครับหลังนี้ครับผม โอ้นี่ครับ นี่สาย ใส่ไม่เห็น ครับ เอาลองมึงดูมีตัวบ่
มาไง
เข้าเงาบ่ โอ้ฝนตกพี่น้อง รูดบ่
นะครับ
ครับรูดครับ
ดึงไปสิ
มันดึงแต่มันยังเมื่อคืนครับผม โอ้ฝนตกแห้งแล้วครับผม
พอดีแล้วแล้ว
พอดีเลย ยาม ใกล้สิเดียวพอดีครับ เป็นไง พัน ผ่านทีมมาแล้วครับผม ดึงมาครับ ครับบดึงครับหลังนี้ครับผม โอ้มันมันหากันเลยหายดิตัวนี้ไหม <laughs> ว่าหากันเลยหายดิตัวนี้ไหมโอ้มื่นเศร้าจะยังสิได้หลาย ไปครับฝนตกครับพี่น้องไปสรุปผล ข้างบนครับอยู่กับทอมหน้าเฮาครับว่า เฮาได้จักโตครับครับขึ้นนี่ครับผม สรุปผลเนาะครับ ไปครับพันทิมครับไป ไปสรุปผลอยู่เทิงครับพี่น้องว่า ได้เบ็ดปลาไหลจักโตครับ ค่ำคืนนี้ครับผมให้อยู่ใส่แต่หัวเว้นครับผมพี่น้องไป ก็มาเบิ่งสรุปผลงานกันครับผม ครับมื้อนี้ได้จักโตพัน
ได้หกตัวครับทั้งหมด
ครับโอ้ได้หกโตครับพี่น้องครับ มีตัวงามครับผมพอดีครับพอดีต้มเป็ดปลาไหลครับนี่ นี่ตัวใหม่ตัวเก่าบ่เลย ครับนี่ครับ ใส่แต่หัวคำครับกินดีครับแต่ก็มีเวลาครับแต่ว่างจากเห็ดไห้หน้านะครับไปใส่หาอยู่ให้กินเนาะพันเนาะ ครับนี่ครับมันหมานมันหมานครับได้หกตัวครับพี่น้องครับผม
กู้แล้วครับ
อันนี้ก็
กู้แล้วครับ
กู้แล้วเนาะ
นะครับ
ครับกู้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจังพ่อกันกันใหม่อีพีหน้าครับผมไปไปลาก่อนครับพันต้อมครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมโอ้มันหมานมันหมานครับค่ำคืนนี้ครับผมมือนี้ครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับโอ้ตัวตัวรุ่นเดียวกันหมดเลยตัวนี้ ครับเด็กหกตัวครับมันหมานครับผมพี่น้องเจอกันใหม่เด้อครับผมก็มาเบิ่งไฮไลท์ตกไทยพันต้อมมาเอาเบ็ดออกจากปลาไหลอยู่ครับดิกินเลยบ่ <laughs> ไฮไลท์ส่งไทยครับ ครับนี่มันหมานครับมันหมานครับปลาไหลครับโอ้เป็นตัวงามครับพี่น้องครับผม โอ้เอาออกไปเลยพัน